ค่ะ กรองน้ำมันเครื่องนะคะ กรองน้ำมันเครื่องของตัวนี้เป็นของมิตซูค่ะ มิตซูแคนเตอร์นะคะ Number ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูเลยนะคะ เป็นกรองเหล็กนะ Number อาจจะแบบตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดู เกลียวอีกทีนึงค่ะ Number นะคะ ศูนย์หนึ่ง นะคะ สี่แปดสามสาม นี่นะคะ ส่วนเกลียว เดี๋ยวเราวัดดูให้นะคะ เกลียว สิบแปด มิลค่ะ รูในค่ะ รูใน สิบแปด มิลนะคะ รูใน สิบแปด มิล แล้วก็หน้าแปลนกว้าง ผ่าศูนย์กลางเลยนะคะ หนึ่งร้อยสี่ มิล แล้วก็จากขอบนี้นะคะ ขอบยางเนาะ วัดตามเลยนะคะ จุดนี้เลย อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด มิลค่ะ แล้วก็ความยาว จุดนี้ก่อนเนาะ จุดนี้ประมาณหนึ่ง เอ่อ ประมาณ เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า มิลเป๊ะๆนะคะ แล้วก็ความสูง จากจุดนี้มานะคะ หนึ่งร้อยสิบห้า มิลค่ะ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบหก มิลค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก มิลนะคะ ตรงนี้ยางนะ เราวัดตรงเหล็กแล้วกันนะคะ หนึ่งร้อยสิบหก มิล